โอ้ย เจอคนไปอันใส่หันมาอีกแล้วครับ ได้ย่างไปลัดทางมันก็เด้อ ได้หลายปานใดบ่ ไปใส่ไซ โอ้ย จั่งแม่นขยันดอก หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเรา หาบไซมาอีกแล้ว โอ้ มื้อนี้ใส่ไซมาตั้งสองอัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งนำแด่
กินบ่
ให้เบิ่งนำแด่ เดี๋ยว
กินนี่
ยังบ่กินแท้ เดี๋ยว ปาดโธ่ ได้เต็มไซเลยตินี่มื้อเนี่ย
เออ
ปาด
เดี๋ยวก็คำเนี้ย
โธ่ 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 อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย กินอยู่แต่ว่ามันตัวน้อยมันบ่ค่อยกิน ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย เต็มไซเลยนะ ไปไซใดครับมื้อนี้
นาก็สวนแทนนะ
นาสวนแทน เอาเหยื่อโครงไก่คือเก่า
โครงเก่า
อีได้จักโลได้มื้อนี้
โอ้ย ต่ำกว่า 4
บ่ต่ำกว่า 4 โล ปาด ละม่านคักพี่น้องเอ้ย
อันกินนี่ให้แต่น้อยให้นี่ฮะ
เออ เดี๋ยวอัน จักหลัง
22
มื้อนี้ 22 คือเก่า โอ้ย สุดยอดเลยใช่ปะ เราเฮ็ดจั่งใดกินทัน ฮะ เฮ็ดจั่งใดกินทันนะ เอาแบ่งพี่น้องกินทันที หรือเอาขาย
แบ่งพี่น้องกินเนี่ย
<laughs> โอ้ย สุดยอดของความขยันแล้วอะ ใส่ทุกมื้อบ่เนี่ย ใส่ทุกมื้อบ่
โอ้ ใส่หวานบ่ใส่
โอ้ เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดูละคนขยัน หน้าตาของคนขยัน
ให้ไอ้นี่เนาะ
ครับ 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 หน้าตาของคนขยันเป็นซินี่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดู โอ้ย มื้อนี้ได้ใส่กว่า
ตกให้คัก มันตกไป
สุดยอด
ให้ได้น้อยสัก
ครับ ครับ สุดยอดเลยจ้า เอาไป <laughs> เราขยันแท้ๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู เราใส่อัน มื้อนี้ม่านขนาดบ่ต่ำกว่า 4 โลว่าซั่น แม่ เราอายุเกือบ 70 แล้วครับนะ ยังทำมาหากิน ยังไปใส่ซ่อนใส่ไซ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนได้เซย สุดยอดครับพี่น้อง จั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตของอันคนบ้านนอกบ้านนาของอันพวกผมนะ พี่น้องเอ้ย หากินตามธรรมชาติซั่นละ ส่วนตาชัยก็ <laughs> เฮ็ดฝาย เฮ็ดสระ เฮ็ดบ่อ เลี้ยงไว้ปล่อยไว้นี่ล่ะ สู่ลูกสู่หลาน สู่พี่สู่น้องกิน เลี้ยงไว้เบิ่งไว้แยงนำแด่ ไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ตามภาษาของคนบ้านนอกบ้านนา ตื่นเช้ามาก็ได้มาเบิ่งมาแยง เอาอาหารมาหว่านให้แล้วก็ได้เบิ่งซั่นล่ะ นะ เบิ่งดูครับลูกปลา ใส่เลยล่ะ พี่น้องเห็นบ่นะ ปลาไหนเอ้ยบ่แม่นปลาไหนปลาตะเพียนครับนะ โอ้นพี่น้อง ขึ้นกินอยู่วะยุบยับยุบยับยุบยับอยู่นะ มีปลาล่าย่างอยู่ ตาชัยปล่อยไว้ก็ได้ ปลาไหนทอง เห็นบ่พี่น้อง ปลาไหนทอง เป็นตะพวดเบิ่งดีเนาะ วานหัวอาหารแล้วตาชัยก็ จอบเบิ่งอยู่จังซี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยปลาตะเพียนตัวนั้นไหม โอ้ยปลาไหนตัวนี้แหละ เป็นตะเบิ่งเป็นตะพวดดีพี่น้อง ปลาตะเพียน โอ้นขึ้นกินอยู่ทั่วไปเลยนะ มื้อนี้ตาชัยเอากล้วยสุกลงมาให้กินนำครับแต่ว่าบ่สนใจกล้วยสุกจ้ะ เพราะเราบ่เคยกินกล้วย เรากินแต่หัวอาหารกับว่าหำครับ หัวอาหารนี่กินดีอยู่ เอาเดี๋ยวตาชัยขึ้นไปกลับขึ้นไปบ้านก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพาลงมาเบิ่งใหม่ มื้อนี้โชคดีจริงๆเลย เจอลุง ไปใส่ปลาไหลมาว่าซั่นโอ้ยเราว่าสิเอาไปให้กินอยู่ว่าซั่น ก็รอเบิ่งว่าเราจะไปให้แท้บ่ <laughs> ก็ขอบคุณล่วงหน้าหลายๆนะลุงเนาะ บรรยากาศรอบๆครับเนี่ย ฝนหน้าฝนโอ้ยามฝน บรรยากาศสุดยอดครับ เลี้ยวไปทางใดก็เขียวขจีไปเบิดตาชัยขึ้นไปบ้านก่อนเด้อครับเด้อ มื้อหน้าตาชัยจังสิพาลงมาเบิ่งป่านี่ไหมครับ สวัสดีครับ